ปอดปลาอ๋อ ทุกคนเป็น ปอดปลากิโลละพัน
ถุงไหมเนี่ย
แพงขนาดนั้นเหรอวะปอดปลา <laughs> มันแพง
แพงตัวตัวละอันตัวละอัน
อ๋อตัวปอดละอันเอามาจากปลาอะไรวะเนี่ยปลาสวายปลาอะไรวะเนี่ย
เออ ปลาทะเล
เออ
เดียวเลยจะเอาไม่ทับเอา
เออแต่กินแต่กินเหมือนเหมือนกระเพาะ
ถ้าไม่ทับมันไม่อิ่ม
มัน อ๋อมัน
สองถุงแล้วเหรอ เออ
จ้ะ
หอม เอาเหี่ยงไอ้เหี่ยง
นี่
เอาเขียงนั่นน่ะ เอ๋ กระมังก็ได้เลยเอาเขียงวางแล้วก็เอากระมังทับบน ไม่อิ่มง่าย ให้มันนิ่มแล้วถึงจะมาล้างแล้วค่อยต้ม
อืม อ๋อ
ล้างขยำ ขยำ
อืม ครั้งแรกกับการเห็นกระเพาะปลานะครับ
เคยเห็นเข้ามาแล้ว
ไม่เคยเห็นกระเพาะปลานี่ครั้งแรกเนี่ย
กินอย่างเดียว
กินก็ไม่รู้ว่ามันกระเพาะปลาจริง แต่แต่นี่ของจริงแท้ๆเลยไม่ใช่ของปลอม
กระมังมึงล้าง
ได้ เห็นไหม หอมใบเตยมากเลย ได้ ไม่ให้มันคาวใช่ไหมคะถึงไม่ให้มันสาบ
ทั้งหมดเลย
อืม เราต้องฉีกก่อน เงียบเงียบ จริงเริ่มมา
เป็นอะไรข้าวกินแล้ว